สวัสดีครับ ข่าวริมคลองว่าด้วยอัปเดตคะแนนโหวตล่าสุด พลังแห่งรัก เรื่องเล่าเบื้องหลังทุกคะแนนโหวตของต้นข้าวสุปรียา ในโค้งสุดท้ายของการแข่งขันโหวตรางวัลไทยรัฐอวอร์ด ที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเร่งรีบ ทว่าสำหรับเหล่าแฟนคลับของต้นข้าวสุปรียาแล้ว ทุกคะแนนโหวตที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนหน้าจอ แต่มันคือบทพิสูจน์ของความร่วมมือร่วมใจ ความทุ่มเท และพลังของชุมชน ที่พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อส่งศิลปินที่รักไปให้ถึงฝั่งฝัน เรื่องราวเบื้องหลังการแข่งขันครั้งนี้ จึงเป็นมากกว่าการไล่ตามคะแนน แต่เป็นบันทึกความทรงจำอันอบอุ่นของกลุ่มคนที่รวมตัวกันด้วยหัวใจดวงเดียวกัน สถานการณ์หน้าเส้นชัย ความท้าทายที่ต้องก้าวข้าม ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง สถานการณ์การแข่งขันยังคงเต็มไปด้วยความกดดัน เมื่อเหลือเวลาอีกเพียง แปด วันก่อนปิดโหวต คะแนนของต้นข้าวยังคงตามหลังคู่แข่งสำคัญอยู่ ทำให้แฟนคลับต้องกลับมารวมพลังกันอีกครั้ง เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ได้ ตารางคะแนนโหวตอัปเดตเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ชื่อศิลปิน จำนวนคะแนนโหวตโดยประมาณ คุณฝ้ายพีรยา หนึ่งล้านสี่แสนคะแนน คู่จิ้นปินและเป็กกี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นคะแนน ต้นข้าวสุปรียา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นคะแนน นอกจากการแข่งขันที่เข้มข้นแล้ว ความท้าทายที่สำคัญที่สุดที่กลุ่มแฟนคลับของต้นข้าวต้องเผชิญคือ ความหลากหลายทางช่วงวัยของฐานแฟนคลับ ซึ่งประกอบด้วยวัยรุ่นหนุ่มสาวที่มีความคล่องแคล่วทางเทคโนโลยี และกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ที่รักและเอ็นดูศิลปินไม่แพ้กัน แต่กลับมีอุปสรรคในการโหวตผ่านเว็บไซต์ ซึ่งเป็นช่องทางหลักของการแข่งขันครั้งนี้ ช่องว่างทางเทคโนโลยีนี้คืออุปสรรคที่ชัดเจน ทว่าในสนามจริงณคอนเสิร์ตครั้งถัดไป ชุมชนแห่งนี้ก็ได้สร้างทางออกที่อบอุ่นและจับต้องได้ด้วยมือของพวกเขาเอง ปฏิบัติการรวมใจ ภาพบรรยากาศอบอุ่นณจุดนัดพบ ณบริเวณพื้นที่จัดงานคอนเสิร์ต ภาพที่คุ้นตากลับกลายเป็นศูนย์บัญชาการย่อยๆ ที่คึกคักไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ที่นี่คือจุดที่เทคโนโลยีและชุมชนมาบรรจบกันอย่างแท้จริง ภาพของแฟนคลับรุ่นใหม่ที่กำลังก้มหน้า สอนแฟนคลับรุ่นพ่อรุ่นแม่ใช้โทรศัพท์โหวต กลายเป็นภาพสะท้อนของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง โดยมีแม่ส้มและทีมงานจิตอาสา เป็นหัวใจสำคัญของปฏิบัติการ ปฏิบัติการรวมใจนี้คือตัวอย่างอันน่าทึ่งของการระดมพลในระดับรากเหง้า ที่เปลี่ยนพื้นที่รอชมคอนเสิร์ตธรรมดา กลายเป็นกองบัญชาการของแคมเปญที่ทรงพลัง ความทุ่มเทของทีมแม่ส้ม สะท้อนผ่านการกระทำหลัก สาม ประการ สอนโหวตเข้าไปช่วยเหลือและสอนวิธีการโหวตให้กับแฟนคลับที่ไม่ถนัดเทคโนโลยี โดยเฉพาะกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่และผู้สูงอายุ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกความตั้งใจจะถูกส่งไปถึงศิลปิน สร้างขวัญกำลังใจ มอบของที่ระลึกพิเศษ เช่น ปฏิทินและสมุด ให้กับผู้ที่ร่วมโหวตแบบพรีเมียม หนึ่งร้อย คะแนน เพื่อเป็นการขอบคุณและสร้างกำลังใจให้แก่กัน สร้างบรรยากาศ เปลี่ยนพื้นที่ธรรมดาให้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยพลังของความร่วมมือ ทุกคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้เป้าหมายเดียวกัน ฉากที่น่าจดจำที่สุดเกิดขึ้น เมื่อแฟนคลับชายท่านหนึ่งที่ติดตามสถานการณ์คะแนนอย่างใกล้ชิด ได้เห็นตัวเลขล่าสุดที่คู่แข่งกำลังทิ้งห่าง เขาตัดสินใจลงมือทำทันทีด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นณวินาทีนั้น เอ้ย เขาแซงแล้วนี่ เอาเลยดีกว่า เอาสักร้อยพรีเมียมเลย นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ไตร่ตรองมานาน แต่เป็นการตอบสนองอย่างฉับพลันต่อสถานการณ์ตรงหน้า และในไม่กี่อึดใจ คะแนนพรีเมียม หนึ่งร้อย คะแนนก็ถูกส่งเข้าไปในระบบ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า พลังของชุมชนสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำได้อย่างทรงพลัง ทว่าความทุ่มเทเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราว เพราะในมุมมองของแฟนคลับ การสนับสนุนศิลปินที่แท้จริง มีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น การสนับสนุนที่แท้จริง แม้ว่าการโหวตจะเป็นภารกิจสำคัญในช่วงเวลานี้ แต่ในมุมมองที่ลึกซึ้งของแฟนคลับ พวกเขาสามารถแยกแยะระหว่างกิจกรรมการโหวตและการสนับสนุนผลงานได้อย่างชัดเจน พวกเขาเชื่อว่าพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด คือการสนับสนุนตัวตนและผลงานของศิลปินโดยตรง การเปรียบเทียบรูปแบบการสนับสนุน รูปแบบการสนับสนุน ความหมายที่แท้จริงตามมุมมองในคลิป การโหวตโดยเฉพาะแบบเสียเงิน คือกิจกรรมหนึ่งที่จัดทำขึ้นเพื่อหาเงินกับ เอฟ ซี ของศิลปิน แค่นั้นแหละครับ และคะแนนเหล่านี้ไม่ใช่คะแนนบริสุทธิ์ การสนับสนุนผลงานโดยตรง คือการเดินทางไปชมคอนเสิร์ต การติดตามผลงานอย่างใกล้ชิด นี่คือพลังที่บริสุทธิ์ และคะแนนบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ดังนั้นแม้ทุกคนจะทุ่มเทให้กับการโหวตอย่างเต็มที่ แต่หัวใจหลักที่แฟนคลับยึดถือ คือการได้เห็นศิลปินที่รักมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีกำลังใจจากการสนับสนุนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการไปให้กำลังใจถึงหน้าเวที หรือการติดตามผลงานอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือหัวใจสำคัญที่แฟนคลับอยากจะส่งต่อไปยังทุกคนที่กำลังติดตามเส้นทางนี้ พลังของแฟนคลับที่ส่งถึงผู้ติดตามใหม่ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มติดตาม เรื่องราวเบื้องหลังทุกคะแนนโหวตของต้นข้าวสุปรียา ได้ฉายภาพวัฒนธรรมแฟนคลับที่น่าประทับใจ นั่นคือการร่วมมือ ช่วยเหลือ และส่งต่อพลังใจให้กันและกัน ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางคือชัยชนะที่แท้จริงของพวกเขาแล้ว เพราะท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่การแข่งขันเพื่อชิงรางวัล แต่เป็นภาพสะท้อนของพลังแห่งรักที่แฟนคลับมีต่อศิลปิน เป็นพลังที่เปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นความอบอุ่น เปลี่ยนความกดดันให้กลายเป็นความสามัคคี ท้ายที่สุด การแข่งขันรางวัลไทยรัฐครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนภาพจำลองขนาดเล็กของวัฒนธรรมแฟนคลับยุคใหม่ ที่ซึ่งตัวชี้วัดทางดิจิทัล เป็นเพียงฉากหลังให้กับเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่า นั่นคือการแสดงออกถึงความเป็นชุมชน ความร่วมมือ และความรักที่เกิดขึ้นได้จริงในโลกแห่งความเป็นจริง ข่าวริมคลอง